สวัสดีทุกคน วันนี้นะครับ มันมีอีกเรื่องที่จะ แก้ปัญหาเรื่องปวดหัวให้คุณได้นะครับ ก็คือ การหายใจนะครับ หายใจ 4-8-8 นะครับ ทำยังไงมาดูกันนะครับ 1นะครับ หายใจเข้า แล้วนับ1ถึง4แล้วก็หยุดค้างไว้นับ1ถึง8แล้วก็หายใจออกนับ1ถึง8เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะสาธิตดูนะครับ หายใจออกนะครับ